นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมัง สังฆังนะมัสสามิ กระผมก็ขอโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพครับผม ก็ขอเจริญพร เจริญศีลเจริญธรรมต่อ บรรดาศรัทธาญาติโยมผู้สนใจใฝ่ธรรมกันทุกท่านทุกคน เมื่อกี้ท่านอาจารย์ สัมพันธ์ ท่านอยู่วัดหนองไห่ แต่องค์นี้อยู่โน่นหนองไห่ แต่ว่าวัดท่านอาจารย์สูงนะอยู่ที่โน่นที่เนิน เออส่วนของอาจารย์อยู่ที่ต่ำ มีทั้งต่ำทั้งสูง <laughs> ก็เรียกว่าสูงต่ำนะ มันมีทั้งทั้งโนนทั้งหนอง แต่ของท่านอาจารย์ท่านส่วนมากจะมีโนนมากกว่า แต่ชื่อไม่มี <laughs> เนี่ยเขาเรียกเหมือนเหมือนกับเพลงเขาร้องเนาะ บ้านนาดีอดข้าวก็ยังมีเขา <laughs> คนซื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้เขาว่าแม่นอยู่นี่แหละ <laughs> มันน่าจะใช่นะ คนอยู่สูงบอกว่าหนองคนอยู่ หนองบอกว่าสูง มันก็ แล้วแต่จะเรียกกันชาวบ้านก็เรียกไว้ก่อน ก็เลยตั้งตามเขาว่าเขาว่านาโนนหนองไห้เขาว่า ก็เลยตั้งตามเขาไป อืม มันมันเป็นมันเป็นเรื่องของชาวบ้านเขา สมมุติกันขึ้นมาเรียกกันขึ้นมาอืม ก็ได้มีโอกาส ขึ้นมาพบกับศรัทธาญาติโยมผู้ ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมกัน ปีนี้ ปีกายเกียบได้ขึ้น ถ้าใครจำได้เกียบได้ขึ้นเข้าใจกันผิด เออ เออเอาเอาขึ้นมาแต่อาสนะปีที่แล้ว ครูบาอาจารย์ไปเอาอาสนะโดยไม่ได้ดูครูบาอาจารย์นั้น ก็เลยเกิดมีแต่ชื่อ แต่ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบ ก็ ก่อนอื่นก็ ดีใจอนุโมทนา กับผู้ยัง ทนฟัง ทนอยู่ช่วงนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งกว่าๆกำลังจะถึงตีสอง คนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็คือคนที่มี จิตใจมั่นคง จิตใจมั่นคงมีอยู่สองอย่าง คนหนึ่งอดทนฟัง เหนื่อยก็เหนื่อยง่วงก็ง่วงแต่ก็อดทนด้วยพลังศรัทธา อีกคนหนึ่งก็ มีความสงบ นั่งไปฟังไปเย็นไป สบายไปคนนี้ก็อยู่ด้วยความสบาย คนหนึ่งก็อยู่ด้วยความศรัทธา ต่อถามตัวเราเองดูนะว่าเราอยู่ด้วยอะไร ถ้าคนอยู่ด้วย พลังสงบก็คืออยู่ด้วยอยู่ด้วย เขาเรียกว่าอยู่ด้วยความสบาย และทั้งทั้งสองคนก็ได้ทั้งคู่นะเออ เออเผลอๆคนอดคนทนคนทุกข์ จะบอกว่าไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่นะเออ เออเพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ย บางคนทุกข์มาก แต่เห็นได้เร็วเออ บางคนไม่ค่อยทุกข์แต่ไม่ค่อยเห็น คือมันไม่มันไม่ชัดเจนแต่ว่ามันไม่มันไม่ลำบาก มันไม่ลำบาก ทุกข์มากเห็นได้ไวก็มีทุกข์มากไม่เห็นยากยิ่งเห็นยากก็ยังมีอีกทั้งทุกข์ก็ทุกข์มาก ไม่รู้ไม่เห็นก็ยังไม่รู้ไม่เห็นแต่มีศรัทธามาก การมีศรัทธามากนี่คือหัวใจสำคัญ ในการประพฤติธรรมในศาสนาเราพระพุทธเจ้านะ การมีศรัทธามากนี่ไม่ใช่ว่า มันไม่ได้อะไรนะทุกข์ก็สู้ทนก็สู้เออเห็นไหมพระพาหิยะ พระพาหิยะเนี่ยทุกข์มากนะทุกข์จนตาย ปฏิบัติธรรมทุกข์จนตายแต่ได้อะไรโอ้ได้ได้เยอะเลย ได้มากๆเลย พระพาหิยะ เกิดในสมัยพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่รู้ว่าองค์ไหนแล้วเนาะตอนนี้น่าจะเป็นองค์กัสสโป หรือองค์ไหนก็ไม่รู้เอาว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่พระพุทธเจ้าเรานี่ก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าองค์นั้นมี อายุ พร้อมกับศาสนาศาสนาพร้อมกับอายุ พระพุทธเจ้าส่วนใหญ่จะมีอายุ พร้อมกับศาสนาพอๆกันนะศาสนาของท่านกับอายุของท่านอายุไข จะพอๆกันพอหมด พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ศาสนาก็จะ หมด ยกเว้นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ท่านมีอายุไขน้อย ท่านเป็นผู้มีปัญญามากเรียกว่าปัญญาธิกะ สั่งสมบุญบารมีไม่ไม่นาน ก็ถึงความเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนใหญ่พระพุทธเจ้าจะทรงสั่งสมบุญบารมีหลายอสงไขย แต่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่านสร้างแค่สี่อสงไขย ท่านก็ เป็นพระ เป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ด้วยการสั่งสมบุญบารมีไม่มาก ตรัสรู้ไว้อายุไขก็ไม่มาก แต่ศาสนาท่าน ห้าพัน ปีอายุท่านแค่ แปดสิบ ปี จึงจำเป็นต้องมีศาสนาต่อมา แต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆส่วนมากพอปรินิพพานศาสนาก็จะหมด ยุคนั้นก็เหมือนกันเรื่องของพระพาหิยะพูดเรื่องความอดความทนปฏิบัติด้วยศรัทธานี่แหละ ปฏิบัติด้วยความเลื่อมใสข้อแตกต่างกัน ระหว่างผู้ที่ว่า ทุกข์อยู่ก็ปฏิบัติลำบากอยู่ก็ปฏิบัติจะบอกว่าไม่ได้อะไรนี่ก็ไม่ใช่ ได้เหมือนกันถ้าเราปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เออจะทุกข์จะยากจะลำบากจะได้ดังใจปรารถนาหรือไม่ได้ดังใจปรารถนาก็ตามขอแต่ว่าให้เราปฏิบัติ ให้เราทำตาม เชื่อว่าไม่มีเป็นอย่างอื่นต้องมีแต่ผลดีอย่างเดียว ทำไมถึงมีแต่ผลดีเพราะพระพุทธเจ้าท่านมีความ ปรารถนาดีต่อเวไนยสัตว์ทุกๆพระองค์ ท่านมีมหากรุณาธิคุณ ท่านมีบริสุทธิคุณและท่านก็มีปัญญาธิคุณอันเลิศ ท่านเป็นผู้มีความสงสารมาก ท่านเป็นผู้ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของท่าน ท่านเป็นผู้รู้ดีหนึ่งไม่มีสองคือคำสอนพระพุทธเจ้า สามอันนี้ จึงเชื่อว่าคนผู้ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีคำว่าขาดทุน ไม่มีคำว่าขาดทุนมีแต่กำไรล้วนๆแม้จะทุกข์จะยากจะลำบากทุกกายทุกใจก็ตาม แต่ถ้าเราทำด้วยศรัทธาไม่ลดละความเพียร ก็ย่อมเกิดผล มากเกิดประโยชน์มากพระปายะก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันยุคนั้นพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง เห็นภัยแห่งความเสื่อมเพราะความเสื่อมมันเกิดขึ้นเร็ว พระพุทธศาสนาจะหมด เห็นภัยแห่งความเสื่อมก็ไม่อยากอยู่กับความเสื่อมก็ตั้งจิตใจอธิษฐาน ใครจะเสื่อมก็เสื่อมขอพวกเราอย่าเสื่อม ตั้งจิตคิดกันอย่างนี้ก็พากันขึ้นไปปฏิบัติ ขึ้นไปปฏิบัติยนอยู่บนยอดอยู่บนเขา อยู่บนที่สูงขึ้นได้ลงไม่ได้พูดง่ายๆซะเออก็ตั้งจิตอธิษฐานปฏิบัติกันหากไม่บรรลุ เออเหมือนพวกเราจะง่วงจะเหงาจะเหนื่อยจะอะไรก็ตามถ้าพอแจ้งบ่นอนไว้สันเมื่อนี้นะ <laughs> ถ้าผู้ใดนอนก็ลุกเด้อสิตีสามแล้วได้นี่ <laughs> ตีสองตีหนึ่งละเออ ทีนี้ หากไม่บรรลุธรรมไม่ได้คุณวิเศษจะไม่ ลงมาบิณฑบาตไม่ได้ จะอดตายจะยอมตายอยู่ที่นั่น ตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานกันอย่างนั้น ก็ขึ้นไปปฏิบัติกันเอาบันไดขึ้นไปขอขึ้นไปได้แล้วก็ บอกว่าใครกลัวตายอย่าขึ้นมาที่นี่ว่างั้น ใครกลัวตายไม่ต้องขึ้นมา พอขึ้นไปแล้วก็ ยันเอาบันไดลง ขึ้นได้ลงไม่ได้ถ้าไม่เหาะลงพูดง่ายๆซะเออ พอไปปฏิบัติคืนแรกก็มีองค์หนึ่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้คุณวิเศษ ได้คุณวิเศษสามารถลงมาบิณฑบาตได้ ไอ้นี้ บางคนก็อย่าบอกจริงอย่าบอกลงมาได้ว่างั้น สิ่งเหล่านี้ท่านไปให้สงสัยหนึ่ง พุทธวิสัยฌานวิสัยกรรมวิสัยโลกวิสัยเออถ้าไปสงสัยแล้วมันก็จะเกิดความขัดแย้งเพราะสิ่งเหล่านี้มันเหนือวิสัยของคนธรรมดาทั่วไป เออท่านในคุณวิเศษก็ลงเหาะลงมาบิณฑบาตได้ พอมาบิณฑบาตได้ก็ขึ้นไปพวกท่านปฏิบัติธรรมให้ เต็มที่ผม ได้คุณวิเศษบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ผมจะบิณฑบาตมาเลี้ยงพวกท่านเองพวกท่านตั้งใจปฏิบัติไม่ต้องกังวล เรื่องอาหารบิณฑบาตว่างั้น พวกที่ยังเหลืออยู่ก็บอกว่า ไม่มีในกติกาว่างั้นไม่กินคนอื่นบินพูดง่ายๆซะ คนอื่นไปได้บิณฑบาตมาเลี้ยงไม่ฉัน เออ ท่านบินบรรลุได้ผมมันก็ต้องบรรลุได้บรรลุไม่ได้ก็ให้มันตายไปว่างั้น ไม่มีในกติกา กติกาการลงมาบิณฑบาตให้คนอื่นฉันด้วยพอมีคนใดคนหนึ่งลงมาบิณฑบาตได้ก็ฉันไปไม่มีว่างั้น ก็ไม่ฉัน คืนที่สองมาอีกก็มี อีก องค์หนึ่งบรรลุเป็นพระอนาคามีได้คุณวิเศษอีกเหมือนกันก็ลงมาบิณฑบาตได้ก็พูดเหมือนเก่าอีก พวกท่านไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารบิณฑบาต ผมจะบิณฑบาตมาเลี้ยงพวกท่านพวกท่านบำเพ็ญเพียรไป พวกที่เหลืออยู่ก็บอกว่าไม่มีในกติกา เออ ไม่มีในกติกาแปลว่าไม่ฉันมันจะตายก็ให้มันตาย มันจะเหนื่อยจะยากจะลำบากจะเป็นจะตายจะทุกข์จะยากทุกข์กายทุกข์ใจแค่ไหน ก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านด้วยพลังแห่งศรัทธา ด้วยพลังแห่งสัจจะศรัทธาบารมี ก็ปฏิบัติไปอย่างนั้น จนว่า จนว่าตายไปเฉยๆนี่แหละไม่ได้ไม่ได้อะไรพูดง่ายๆซะ เออไม่ได้อะไรยังไม่แล้วยังไม่ได้กินข้าวอีกต่างหากนะ แต่ก็ไม่ละความเพียร ไม่ละความพยายาม ไม่ละความเพียรไปว่าเพื่อนบิณฑบาตมาก็ไม่ฉัน ด้วยพลังศรัทธาปฏิบัติด้วยศรัทธานี่แหละ จนตายเหี่ยวเฉาไปยังกับดอกไม้ในแก่กันแต่มันไม่ได้อาหารเนาะร่างกายสังขาร เออ เมื่อไม่ได้อาหารมันก็เหมือนดอกไม้ที่ถูกติดมาใส่ประดับแก่กันนั่นแหละ มันก็เหี่ยวเฉาตายไปพระพาหิยะก็หนึ่งในจำนวนพระ ที่ปฏิบัติไม่ได้บรรลุคุณวิเศษอะไร แต่ใจที่มีศรัทธาตั้งมั่น ไม่เปลี่ยนแปลงแม้จะถูกอุปสรรคอันยิ่งใหญ่คือความหิว ทุกขเวทนาความหิวบีบคั้นจนตาย อดทนจนตาย ไม่ได้กินอะไรแต่ก็ไม่ เปลี่ยนแปลงด้วยศรัทธาสัจจะนั่นเอง ปฏิบัติอย่างนั้นก็ไม่ได้บรรลุอะไร แต่ว่าเมื่อไม่ได้บรรลุอะไรก็ดังได้อยู่นะเพราะอะไรเพราะทำสิ่งที่มันได้ จนมาเกิดในยุค พระพุทธเจ้าเราในพระพาหิยะมาเกิด มาเกิดแล้วก็ไป ถ้าปฏิบัติด้วยศรัทธา ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนี้แม้จะไปอยู่ในฐานที่แห่งใด มันก็ไม่ ออกจากพระพุทธศาสนานะ จะไปอยู่ในสถานะยังไงที่ยังไงเป็นยังไงหลงไปยังไงก็ไม่ไปที่อื่นต้องกลับมากลับมาที่ไหนกลับมาสู่ ทางแห่งพระนิพพานกลับมาสู่ทางแห่งอันประเสริฐของพระพุทธเจ้าอยู่ดี พระพาหิยะเนี่ยมาเกิดยุคพระพุทธเจ้าเราเกิดขึ้นมาก็ ยังไม่ได้บวชในพุทธศาสนานะ ยังไม่รู้พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาก็เป็นพ่อค้าไป ลงเรือ ไปค้าขาย แต่เรือแตกทีนี้ เรือแตกก็ถูกน้ำซัดเข้าฝั่ง ด้วยความอดทนมีความภาคเพียรนั่นแหละด้วยวิสัยที่เคยมีสั่งสมมา อินทรีย์บารมีก็ทนสู่ความทุกข์ความลำบากได้ไม่ได้พูดง่ายๆซะ เข้าฝั่งมาจนเสื้อผ้าอะไรไม่เหลือสักอย่าง ไม่เหลือสักอัน ไม่เหลือแล้วตกเข้ามาในฝั่ง เออก็มานอนสลบอยู่ เออทีนี้คนอินเดียก็ไปเห็นประเภทไม่ใส่กางเกงไม่ใส่เสื้อใส่ผ้านี่ก็ สุดยอดของเขาแล้วทีนี้พวกก็นับถือพวก นักบวช นุ่งฟ้าห่มลมนะไปเห็นก็นึกว่าองค์นี้บรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่ต้องใส่อะไร หมดอาย <laughs> คำว่าหมดอายของเขาคือหมดอายไม่มีความละอายต่อการไม่นุ่งเสื้อใส่ผ้านะนะ ไม่ใช่ละอายแก่ใจเด้อืมก็พากันมากราบมาไหว้มาบูชา กราบไหว้บูชาแล้ว พระพาหิยะตื่นขึ้นมาไม่มีอะไร เออเห็นแต่คนมากราบมาไหว้เอาของมาบูชามาให้อยู่ให้กินมาให้บริโภค ก็เลยเกิดความหลงสำคัญในลาภ เออลาภสักการะนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเออขนาดว่าบำเพ็ญเพียรถึงขั้นตาย ตายในข้อปฏิบัติพอมาเจอลาภสักการะเข้า มันยังหลงได้อันนี้สำคัญอยู่นะ มันพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัตินะเออลาภสักการะเสียงสรรเสริญนี้เป็นผิดเป็น ภัย อันเผ็ดแสบแก่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์อันนี้ก็น่าจะใช่นะอืมน่าจะถูกนะตัวนี้ขนาดบำเพ็ญเพียรมาชนิดว่ายอมตายฟรีชีวิต เพื่อข้อประพฤติปฏิบัติ พอมาเจอพวกนั้นกราบไหว้ยกย่องเอาของมาสักการะบูชาเทิดทูบอกว่าเป็นพระอรหันต์ ทั้งทั้งที่ตัวเองยังไม่มีอะไรนะแต่มีคนอื่นบอกว่าเป็นพระอรหันต์ก็เป็นไปตามเขาเลย <laughs> เสียงสรรเสริญลาภสักการะ มันเป็นของน่ากลัวจริงๆ <laughs> ถ้าพูดถึงในแง่ของการประพฤติธรรมนะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือสิ่งที่ เขามายกย่องมาเชิดชูมายกย่องสรรเสริญนี่แหละ เป็นภัยนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้นนะเออท่านก็ว่ามันก็จริงพระปาหิยะเจอเดี๋ยวนั้นเขาก็หลงตัวเองลืมตัวเองสำคัญตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ ตามเขาว่านะ เป็นพระอรหันต์ตามเขาว่าเขาเรียกว่าอรหันต์ก็หันตามเขาไปนะ เออทีแรกก็ว่าดีมันได้กินฟรีไม่ต้องทำอะไรพอเขาเรียกอรหันต์เข้าอรหันต์เข้า มันก็ลืมตามเขาไปน้ำหยดใส่หินบ่อยๆมันยังก่อนเออนะหินนี่แข็งขนาดไหนแข็งขนาดไหนพอถูกน้ำหยดใส่มันก็ยังเล่ายังก่อนได้ เออจิตใจถ้า ไม่หนักแน่นจริงบางครั้งมันก็หลงเออพวกนั้นก็ยกย่องมาเป็นพระอรหันต์ทั้งๆที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็สำคัญตนเองเป็นพระอรหันต์ไป แม้จะหลงขนาดไหนด้วยบุพกรรมที่ทำมาด้วยศรัทธานั่นแหละ จนวันหนึ่ง เพื่อนที่เป็นอนาคามีที่ไปเกิดอยู่พรหมโลกเออก็เห็นว่าเออ อุตส่าห์ปฏิบัติมาด้วยกันขนาดนี้ทำไมต้องมาหลงเรื่องพวกนี้หลงเรื่องของอยู่ของกินของใช้นี่แหละ เออเรื่องลาภสักการะที่สำคัญ จนมีคำหนึ่งอาจารย์ยังจำได้ยกขอโอกาสยกเอาคำพูดคำเก่า ของครูบาอาจารย์ก็ไม่ใช่ใครหรอกก็คือหลวงพ่อ เจ้าคุณพรหมเรานี่แหละหลวงพ่อเลี่ยม ท่านเคยเทศไว้ตั้งแต่หลายปีตั้งแต่บวชใหม่ๆยังจำไม่ลืม แล้วก็กินใจซึ้งอยู่ในใจอันบอกว่าศาสนวงศ์ ศาสนวงศ์ วงของพระอริยเจ้าสันโดษคือศาสนวงศ์ท่านว่า ยังจำอยู่ในใจเออจำอยู่ในใจไม่หลงไม่ลืมเออ มันรู้สึกมันกินใจนะคือ มันก็เข้าตรงที่คล้ายๆกับพระพาหิยะนี่แหละเออมันเพลินไป ทีนี้พระเพื่อนเป็นอนาคามีก็ลงมาบอกเออท่าน ท่านนี่กำลังหลงตัวเองนะว่างั้น ข้อปฏิบัติของท่านนั้นท่านยังไม่ใช่พระอรหันต์นะเออไม่ใช่พระอรหันต์และการปฏิบัติของท่าน ยังไม่ใช่หนทางจะเป็นทางไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ ท่านนั้นเคยบำเพ็ญมา ตั้งหนักหนาสากันกับผมผมเป็นอย่างนั้นก็พูดเรื่องราวที่เคยปฏิบัติมาแต่ก่อน ท่านกำลังหลงทางอยู่ว่างั้น ไม่ใช่ไม่เป็นพระอรหันต์เฉยๆข้อปฏิบัติแบบนี้ไม่ใช่ข้อปฏิบัติจะเป็นไปเพื่อความเป็นพระอรหันต์สิ้นทุกข์ว่างั้น ตอนนี้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว ให้ท่านไปหา เหตุที่ด้วยศรัทธาที่เคยทำมาไอ้ที่หลงไม่ใช่อะไรหรอกเพราะยังไม่ได้ชื่อว่าได้ยินชื่อของพระพุทธเจ้า คนผู้ปฏิบัติด้วยศรัทธาธรรมะด้วยศรัทธาเพราะได้ยินชื่อพระพุทธเจ้าจะหลงอยู่อย่างไง จะเพลินอยู่ไงก็กลับได้ทันที อย่างอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่พอได้ยินว่าพระพุทธเจ้านั่นแหละครั้งแรก มันก็จะเกิดขึ้นมาด้วยทันศรัทธาขึ้นทันทีเพราะอะไรพลังแห่งศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระบาหิยะก็เช่นนั้นเหมือนกัน พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว นู่นสอนธรรมอยู่ที่กรุงสาวัตถีเหมือนกันได้ยินแค่นั้นแหละพระพาหิยะวิ่งเลยหยุด หยุดอะไรหยุดเพลินตามสิ่งที่เคยเพลิดเพลินนั้นเพลินตามอำนาจเพลินตาม ความสะดวกสบายนั่นนี่ หนีเลยนั่นแหละคำว่าลาภสักการะมันไม่ใช่ว่าแค่ว่า ผู้ประพฤติพรหมจรรย์นะถ้าพูดกันตรงๆญาติโยมคำว่าหลงในลาภสักการะญาติโยมจะมีโอกาสจะหลงไหมก็หลงเหมือนกันนะเกิดมาร่ำมารวยมาสวยมางามมียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีตำแหน่งการงานหน้าที่ดีๆนี่ถ้ามันไม่มีศรัทธาเป็นพลัง มันก็จะหลงอยู่ในตรงนั้นหลงไปว่าอะไรมันไม่สนใจเรื่องอื่นอยู่เฉยๆก็สบายแล้วไปรับปากทำไม อันนั้นแหละเขาเรียกว่าลาภสักการะเหมือนกันนะ ลาภสักการะตัวนั้นได้มาด้วยผลบุญบารมีสั่งสมมาแต่ด้วยถ้าพลังศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่พอมันก็จะทำให้เพลินอยู่ตรงนั้น เมาอยู่ตรงนั้นกลายเป็นคนหลงโลกเมาโลกไปเหมือนกัน พระบาหิยะวิ่ง วิ่งไปจน ตอนเช้า สองร้อยโยชน์ว่างั้นนะตามว่า จนไปถึงพระพุทธเจ้ากำลังออกบิณฑบาต เช้าเดียวนะวิ่งถึงก็นี่อีกแหละ จะวิ่งได้ยังไงสองร้อยโยชน์โยชน์หนึ่งสิบหกกิโล สองร้อยโยชน์กี่กิโลล่ะวิ่งถึงได้ยังไงอันนี้ก็ อย่าไปสงสัย เออ เมื่อจิตมันตั้งมั่นจิตเป็นหนึ่งจิตเป็นอันเดียวไม่สับสายก็เรียกว่าอยู่ในองค์ของฌาน อยู่ในองค์ของความตั้งมั่นอยู่ในองค์ของสมาธิเป็นได้ทุกอย่าง เป็นได้ทุกอย่างแม้เรื่องธรรมดาก็เป็นได้ เออเห็นไหมคนกลัวตำรวจว่าไล่เนี่ยวิ่งเข้ากอไผ่น้ำน้ำไม่เกี่ยวนะเออ วิ่งไปเจอน้ำ ก็กระโดดข้ามได้เพราะอะไรมันกลัวจิตเป็นหนึ่งจิตเป็นอันเดียวมันจะมีสิ่งที่เกินเกินเกินธรรมดา พอวิ่งไปถึงพระพุทธเจ้ากำลัง บิณฑบาตก็ไปขอฟังธรรม ด้วยพลังศรัทธานี่แหละ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่การแสดงธรรมเวลาก็ใกล้เข้ามามันรู้จะจบหรือไม่ เออพลังศรัทธานี่แหละก็ทำให้ ขอฟังธรรมพระพุทธเจ้าไม่ใช่การฟังธรรม พาหิยะก็จะฟัง พระเจ้าจะบิณฑบาตพาหิยะบอกว่าอย่างบอกว่า มันจะเอาแน่ได้เมื่อไหร่ล่ะถ้าเบื่อว่าไปบิณฑบาตผมรอฟังธรรม ผมตายก่อนผมจะได้ฟังหรือว่างั้นเออ เออหรือไม่พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตไม่ได้กลับมาผมจะได้ฟังหรือว่างั้นเออพระเจ้าก็เลยแสดงธรรม ด้วยพลังศรัทธาที่บอกว่าทำด้วยศรัทธานี่แหละพระเจ้าก็เออพาหิยะได้ยินก็สักว่าได้ยินได้ฟังก็สักว่าได้ฟังนะเออเท่านั้นแหละ พาหิยะบอกว่าพอแล้วพอแล้วว่างั้นเห็นก็สักว่าเห็น เพราะอะไรเพราะบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วอันนั้นแหละปฏิบัติด้วยความอดทนเป็นทุกข์ทุกข์ยากลำบากทุกข์จนตาย ผลที่รับออกมา ฟังธรรมไม่กี่คำเองได้เป็นพระอรหันต์เป็นผู้เลิศในการตรัสรู้เร็ว เป็นสาวกเอตทัคคะในการบรรลุธรรมเร็ว คือฟังธรรมไม่กี่คำก็ได้บรรลุ นั่นคือแม้จะทุกข์จะยากนี่แหละ แต่ว่า ก็ชื่อว่ามีกำไรมีผลมากอย่างนั้นคนที่เป็นทุกข์ก็อย่าไปน้อยใจว่าเราทำแล้วไม่ได้อะไร <laughs> เออมันก็ได้เหมือนกันทุกคนถ้าทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านะญาติโยมนะวันนี้ก็สรุปลงว่า มายืนยันคำว่า ถ้าเราได้ทำตามคำสั่งคำสอนพระพุทธเจ้าให้เรามั่นใจได้ว่า เราเป็นผู้ทำประโยชน์สูงสุดให้แก่ตนเองนะอืมให้เรามีความสุขพูดง่ายๆซะให้เจอกับคำว่าสุขโขนั่นนะเออถ้าเราได้ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าเราก็อย่าไปกังวลอย่าไปสงสัย อย่าไปลังเลในคำสอนพระพุทธเจ้าให้มันถึง คุณของพระพุทธเจ้าพุทธังสรณังคัจฉามิ คืออย่าสงสัยว่าเราจะได้อะไร ให้มันหายสงสัยว่าต้องได้แน่นอน สิ่งที่ได้จากการได้ทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า เราจะต้องพ้นทุกอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้าก็เร็วเราจะทำไปตอนทำมันจะทุกข์มันจะลำบากแล้วมันจะสุขมันจะสบาย แต่ก็อย่าหลงแต่ก็อย่าทิ้ง อย่าหลงอย่าทิ้งแปลว่าให้อยู่ในหลักตัวนั้นตลอดไปตราบเท่าชีวิตของเราจะหาไม่ มันจะทุกข์ยากลำบากมีอุปสรรคอะไร มาเป็นสิ่งกลางกั้นขวางกั้นในการปฏิบัติของเราเราก็อย่าหวั่นไหว อย่าสะทกสะท้านให้หนักแน่นในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะชื่อว่าเป็นผู้เกิดมามีกำไรไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ถึงที่สุดแห่งการทำของพระพุทธเจ้าอยู่ดีเหมือนพระพาหิยะและจะทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญจนตายก็ยังชื่อว่าเป็นผู้ได้กำไรนะนั้นก็ มาขอยืนยันตัวนี้นะ <laughs> เออถ้าพูดถึงมันก็หลายเรื่องแหละแต่ว่า ก็มันได้แค่นี้เนาะเออได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้สันโดษความพอดีกับสิ่งที่มีอยู่ เป็นธรรมของ พระอริยเจ้าหลวงพ่อท่านว่าศาสนธรรมเออ แฮ่ลงแล้ว ไม่ใช่ศาสนธรรมนะ เออท่านบอกว่าสันโดษเป็น ศาสนวงศ์วงของพระอริยเจ้าคือความพอดีกับสิ่งที่มีอยู่ อย่าให้มันเกินกับสิ่งที่มันมีให้พอดีกับสิ่งนั้นมันก็เป็นธรรมประจำใจฉะนั้นการมากล่าววันนี้ก็ เห็นว่าสมควรในการกล่าวมาพบกับบรรดาศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมที่สุดของการกล่าวก็ขอเราทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้ประสบกับความสำเร็จในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ให้ทุกผู้ทุกคนเป็นผู้ มีบุญวาสนาบารมีได้ดวงตาเห็นธรรมเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าขอให้เป็นผู้มีความสุขความเจริญกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดเอวัง
สาธุ